ไปคุณอานนท์จากจังหวัดตากครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้าคุณอานนท์นะทำไมเป็นผู้ชายอ่ะเอ้ยผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ ผู้หญิง
เป็นแฟนค่ะ
เป็นแฟนแฟนชื่ออะไรเนี่ยตัวเองอ่ะ
ลำดวนลำดวนค่ะ
ลำดวนลำดวน
ค่ะ
ลืมดงเปล่า
ไม่ใช่ลำดวน
ไม่ลืมค่ะอยากกลับบ้าน
ไม่ลืมนะ <laughs> มีเรื่องอะไรเนี่ยโทรมาเรื่องอะไรเนี่ย
ย้ายค่ะบ้านข้ามจังหวัดยังไงฮะ
ย้ายบ้านข้ามจังหวัดค่ะ
เอ้า แล้วตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่จังหวัดตากค่ะ
หมู่ที่เท่าไหร่
หมู่ที่ หมู่ที่เจ็ด
อ้าว ตำบล
ตำบล คะเนจื้อ
ตำบลอะไรนะ
คะเนจื้อ
คะเนจื้อ อำเภอ
แม่ละมาด
แม่ละมาดนะ
ตากค่ะ
แม่ละมาดอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบหกทับสิบ
ห้าสิบหกทับเจ็ดแล้วเราเป็นคนที่ไหนอ่ะคุณลำดวนเนี่ย
คนเชียงใหม่ค่ะ
อืม
เชียงใหม่แล้วมาอยู่ที่แม่ละมาด
มาอยู่ที่แม่ละมาดพ่อแฟนทำงาน เป็นลูกจ้างประจำของหน่วยราชการค่ะ
อืมแล้วทีนี้อยากจะกลับไปไหนอ่ะ
อยากจะกลับไปเชียงใหม่ค่ะ
อยากกลับไปเชียงใหม่แล้วโทรมาหาทางนี้เพื่ออะไรครับ
ก็อยากจะให้ช่วยอะไรเนี่ยจะได้ไหม
ช่วยอะไรไหนพูดให้ตรงที่
<laughs> ช่วยย้ายบ้านค่ะ
ค่ารถ ช่วยย้ายบ้านหมายถึงว่ารื้อถอนบ้านอย่างเงี้ยรื้อบ้านถอนบ้านยกไม้ขนมา
ค่ะ รื้อรื้อถอนบ้านค่ะย้ายไปด้วย เพราะแฟนเกษียณแล้วค่ะ
โอ้ยพี่เล่นให้เรามารื้อถอนบ้านเลยเหรอย้ายบ้านเลยเหรอแล้วยังไงนะพี่แล้วพี่ลองคิดเลยพี่ลองคิดสิว่าจะให้ช่วยอะไรไหนเพื่อเผื่อว่ามันจะเออยังไงนะพี่บ้านพี่เป็นบ้านแบบไหนอะ
บ้านเก็บไม้ค่ะบ้านไม้สัก
บ้านไม้สัก
อืม
จ้ะ
ราคาสักราคาสักเท่าไหร่ได้
ตอนแรกว่าจะขายนะขาย ตอนแรกเขาก็ให้หกแสนทีนี้พอเจอโควิด
ครับ
เจอโควิดแล้วเขามาให้ต่ำอ่ะ ให้แค่สามแสนห้าสี่แสนแค่นั้นอ่ะ
ให้ อืม
อืม
โอ
บ้านขนาดเท่าไหร่อะคะ
้ กว้างยาว
กว้างประมาณ มีเสา ยี่สิบสองต้นค่ะ
เสาไม้สักยี่สิบสองต้นอืมไม้สักปลูกหรือไม้สักไม้สักอะไรอ่ะไม้สักธรรมชาติ
ไม้สักธรรมชาติบ้านเก่าก็ซื้อบ้านเก่าเขามาทำค่ะ
อ๋อไป
อ๋อ
อือหือ
ไม่ได้เป็นบ้านสำเร็จค่ะ
แล้วพี่ แล้วพี่ที่โทรมาเนี่ยพี่ต้องการให้เรา ช่วยรื้อบ้านไปสร้างใหม่ที่เชียงใหม่ใช่ไหม
จ้า
แล้วพี่จะจ้างผมหรือว่าให้รื้อให้ฟรีๆหรือยังไง
<laughs> ไม่มีเงินค่ะ
อ๋อเนี่ยรูปปั้น
อ่าผมไม่ถามว่าให้ละช่วยรื้อให้ฟรีหรือว่าจะจ่ายค่าจ้างให้ผมอย่าจะตอบว่าไม่มีเงินสิ
ไม้สักเลยนะไม้ธรรมชาติทั้งบ้านนะ
อ่า
จะปีนี้แหละค่ะ
อ๋อฟรี
ค่ะ
พี่พี่พี่ลำดวนพี่ลำดวน
พ่อเป็น จ้า
พูดตรงๆนะพี่
จ้า
มันเป็นเรื่องยากครับที่จะไปรื้อบ้านรื้อบ้านเนี่ยการรื้อบ้านต้องใช้มืออาชีพ
จ้ะ
ต้องใช้มืออาชีพในการรื้อถอนบ้านถึงจะเอาไม้เอาไม้ไปใช้ประโยชน์ต่อได้ไม่ใช่ไปรื้อไปทุบไปตีลงหลังคาบ้านแล้วก็ขึ้นรถไปสิบล้อเนี่ย
ใช่
มันมันไม่มันทำได้หรอกแต่มันเสียหายเพราะงั้นผมว่าพี่ขายบ้านเถอะขายถูกขายแพงเรื่องหนึ่งแหละต้องขายเพราะมีคนรับซื้อบ้านเก่าเยอะแยะไปนี่พี่ผมเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยขายไม้บ้าน
ขายแล้ว
มัน
เก่าอ่ะ
มันไม่ใช่บ้านสำเร็จนะคะ
เข้าใจ
ที่แปะปลูกแปะปลูกแปะไปก็งัดง่ายค่ะซื้อง่าย
โอ้ยพี่ไม้เถื่อนเปล่าเอ้า
ไม่ใช่ค่ะ
คือ
เป็นมีเรือนมีบ้านมีบ้านเลขที่
คือมาแปะมาแปะมาแปะไว้เนี่ยกี่ปีแล้วไม้เนี่ย
ตั้งแต่ปีสี่สามค่ะปลูกตั้งแต่ปีสี่สาม
ขอขออนุญาตก่อสร้างไหม
ตอนตอนนั้นก็ขอมีบ้านเลขที่อ่ะ
คือไม้แปะคืออย่างนี้ฝน
เรียบร้อยแล้ว
คือไม่ได้ทำเป็น ไม้เป็นบ้านเป็นฝาเป็นอะไรเป็นชัดเจนอ่ะคือยังเป็น
ค่ะ
จ้ะ
ไม้ดิบๆอ่ะ
อ๋อ
อ่าซึ่งบ้านแบบนี้สมัย
ไม้เก่าแล้วค่ะ
สมัยก่อนเนี่ย คือพี่เขาเนี่ยซื้อไม้ก่อนมาทำคือสมัยก่อนในคนที่อยู่ในเขตแนวป่าทั้งหลายเนี่ยนะ ก็จะไปเอาไม้ป่ามา
มาทำสร้างบ้าน
มาทำมาแปะไว้เฉยๆอะ
ไม่ได้แปลแบบให้มัน
เพื่อผ่านไประยะหนึ่งแล้วจะได้ขายเอาเป็นไม้เก่าป่าไม้จะไม่จับ
อ๋อ
อะไรพวกนี้นึกออกไหม
นึกออกค่ะนึกออก
แต่ถ้าบ้านปกติเมื่อต้องเลื่อยเสร็จปั๊บทำฝาทำไร่อยู่บ้านชัดเจนเป็นไม้เก่าก็ขายบ้านไปอันนี้ไม่มีปัญหา
ทำให้ส
แต่ไม้แปะแปะแปะอย่างที่พี่ก็บอกเนี่ยอันนี้มันมันมีปัญหาในทางปฏิบัติว่า
อืม จะผิดกฎหมายไหม
ใช่กับสองพี่ก็บอกว่าเป็นไม้เป็นซื้อไม้เก่ามาทำไอ้อย่างเงี้ย
อืม
ที่บ้านหลักเก่า
ไม่ง่ายแล้วละพี่ลำดวนเอาอย่างนี้ผมผมว่า ไม่ง่ายอะพี่ผมฟังพี่พูดน่ะไม่ง่ายเลย
จ้ะ
ใช่ ผมเอาอย่างนี้นะพี่นะผมประกาศให้กันแล้วกันว่าพี่จะเอาหรือเปล่าไม่รู้ว่า
จะสนใจซื้อไหม
ว่าถ้าใครจะต้องการจะซื้อไม้เก่านะที่พี่บอกว่าหลายปีซึ่งดูสภาพไม้มันก็รู้นะเวลาเคลื่อนย้ายขนย้ายหรือถอนเนี่ยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ต้องตรวจเอานะเพราะว่าแถวนั้นแน่นอนนะจังหวัดตากแม่ระมาดอยู่บนเขาโน้นนะ
จ้ะ
อ๋อ
นะครับ
จ้ะจ้ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครจะมาซื้อไม้บ้านไม้เก่านะติดต่อพี่ ลำดวนไปดีไหมอ่ะเอาอย่างนี้ไหมอ่ะ
เพราะเพราะมีคนมาดูหลายคนแล้วค่ะ
เออแต่เขาเขาซื้อถูกพี่ก็เลยไม่ขายพี่จะให้ผมช่วยไปรื้อฟรีๆอย่างเงี้ยผมก็ทำไม่ได้แล้วป้าใคร
เขาก็ซื้อถูก
ขาย
จะไปรื้อให้ป้าเราเออ
ป้าได้ยอมรับราคาที่เท่าไหร่อ่ะ
ผมนึกว่าป้าไม่มีที่อยู่แล้วไปเช่าเขาอยู่ขณะนี้ไม่มีที่ไปผมจะส่งรถพมไปขนข้าวขนหม้อไปแล้วก็ไปเชียงใหม่อย่างนี้ผมทำได้แต่เล่นหน่อยไปรื้อบ้านไม้พี่ทั้งหลังเสาตั้งยี่สิบสองต้นนู่นน่ะขายราคาตั้งหกแสนน่ะอย่างนี้ว่าทำไม่ไล่
ห้า อัน
<laughs>
เขาก็
ลื้อไล่ไงเขาบอกว่าลื้อไล่
เขาก็มาให้
ลื้อไล่ลื้อไล่เลยว่าจะลื้อให้ลื้อไปไล่เออ
ลื้อลื้อไล่ <laughs> ยังมีกระเจ๊งกระเจ๊งใช่ไหม
เคย
ใช่ใช่
คะ
เขา เคยตกลงแล้วห้าแสนสามเนาะเขาก็มามาคืนคำ
เอาเถอะผม
ช่วยช่วยช่วยเต็มที่ให้ยังไงดีคือพี่หนอมเราช่วยประกาศขายไหม
ผมช่วยเต็มที่ได้เอาเบอร์โทรศัพท์มาเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
เบอร์ เบอร์อะไรนะเนี่ย
เบอร์โทรศัพท์ของของพี่อะค่ะ
เออที่จะถ้าเขาติดต่อจะไปซื้อเออเขาให้ราคานะ
ของพี่เหรอ ศูนย์
แล้วเรายอมรับเท่าไหร่อ่ะ
ศูนย์แปดสองห้าห้า
ครับ
ค่ะ
แสนแค่ห้าแสนค่ะ
ศูนย์แปดสองเท่าไหร่
ศูนย์แปดสองสองสองแปด
ครับ
สองสองแปดแปด
สองสองแปดแปด
เก้าหก เก้าหกศูนย์
เอา
เอ๊ะเลยแล้วค่ะเบอร์เกินแล้วค่ะ
เอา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  เบอร์โทรไปประเทศไหนเราเอาใหม่ทวนอีกทีนึงครั้งสุดท้าย
ศูนย์แปดสองสองสองแปดแปดเก้าหกศูนย์
ครับ สองสองแปดแปดเก้าหกศูนย์เอาเบอร์นี้นะใครต้องการ
สอง
จ้ะ
ซื้อไม้ของแกนะติดต่อ
จ้ะ
พูดคุยกันดูนะเอาพี่ลำดวนเท่านี้แหละสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุ
สวัสดีจ้า
บอกผมว่าลำดวนไม่ลืมดงนี่ลืมดงชัดๆเนี่ยเนี่ยออกจากดงจะไปอยู่เชียงใหม่อะ
ณค่ะ